สถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายทันทีนะฮะ เพราะคนที่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องคือประยุทธ์จันทร์โอชาคนที่เสียทั้งขึ้นทั้งล่องคือสถาบันพระมหากษัตริย์มีถ้าหากมีการโปรดเกล้าผมแต่ว่าผมนะครับในในขณะนี้เนี่ยผมไม่เชื่อว่าการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาทำขึ้นมาทั้งหมดนั้นคือการจัดฉาก การจัดฉากนะฮะเพราะหนึ่งผมไม่เห็นตาประทับ นะครับอันดับแรกเลยคือผมไม่เห็นตาประทับ อันดับที่สองนะฮะ สถาบันพระมหากษัตริย์จะทำอย่างนั้นได้ยังไง สถาบันพระมหากษัตริย์จะไปรับรองประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยังไงฮะถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์รับรองประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะเป็นหัวหน้าคณะแล้วประชาชนที่เหลือจะมองยังไงฮะจะมองสถาบันพระมหากษัตริย์ยังไง ทุกคนก็ต้องมองสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเอ้าแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสำนักพระราชวังไม่ได้มองเหรอไม่ได้เห็นเหรอว่าการที่รัฐประหารครั้งหนึ่งในประเทศชาติเสียหายกี่แสนล้านกี่ล้านล้านบาท ผมจึงไม่เชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ จะทำอย่างนั้นจะรับรองประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะไม่มีตาประทับหรือไม่มีพระราชโองการออกมาอย่างชัดเจนฮะ มันคิดได้หลายอย่างฮะ สำหรับผมคิดนะฮะ ผมคิดได้หลายอย่างฮะคิดได้ว่าหนึ่งประยุทธ์จันทร์โอชาควบคุมสถาบันเอาไว้ ควบคุมสถาบันเอาไว้ นะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาใช้นะครับ ใช้ความเป็นเผด็จการของตัวเองควบคุมสถาบัน บล็อกสถาบันเอาไว้ เพราะว่าเราเข้าใจว่าในการโปรดเกล้าเนี่ยไม่มีตาประทับ ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารเนี่ยนะครับหนึ่งจะต้องมีตาประทับ ตาประทับเนี่ยนะครับตาประทับในการรับรองประกาศรับรองประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะหัวหน้าคณะคสช.จะต้องมีตาประทับถูกไหมตาแต่ตาแต่งตั้งแต่นี้ไม่มี เท่ากับว่าประยุทธ์จันทร์โอชาแอบอ้าง พระบรมราชโองการ อันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาผิด แล้วก็ไม่ได้มีความจงรักภักดี เท่ากับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายไหมครับเสียหายเพราะว่าอะไรครับเพราะมีพระปรต้องยืนยันด้วยพระปรมาภิไธยและพระราชนะครับพระบรมราชโองการ ก็คือการโปรดเกล้า ถ้าสำนักพระราชวังนำเสนอซะว่าวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงการรัฐประหารทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในบริเวณในบรรยากาศแบบนี้เพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความสับสนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับประยุทธ์จันทร์โอชา สำนักพระราชวังนะฮะ จะต้องมีทำหนังสือมานะครับขอถวายฎีกาขอให้ยกเลิกการโปรดเกล้าและการลงพระปรมาภิไธยหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองในช่วงนี้ไป เพราะประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เรื่องนี้เนี่ยครับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและการโปรดเกล้าและการลงพระปรมาภิไธยเนี่ยเป็นข้ออ้างในการไล่ล่าฝ่ายตรงข้าม ยังไงทั้งขึ้นทั้งล่องสถาบันพระมหากษัตริย์เสียหาย ยังไงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่สามารถที่จะแก้ต่างอะไรได้ ก็เสียทั้งขึ้นทั้งล่องฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนไปยังนะครับสำนักพระราชวัง ผมไม่ผมเป็นสามัญชนนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาแบบไหน ก็ต้องใช้ภาษาแบบประชาชนเนี่ยนะครับ ว่าต้องทำหนังสือถวายฎีกา ขอให้ยกเลิกมาตราหนึ่งสอง ขอให้นะครับยกเลิกการปลดเกล้า จนกว่าประเทศจะเป็นประชาธิปไตยจนกว่าจะมีการเลือกตั้งถึงจะมีการปลดเกล้า ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ทำแบบนี้ แล้วเร่งประกาศออกมาแบบนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับจะอยู่ในใจประชาชนประชาชนก็จะเข้าใจว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับแอบอ้างสถาบัน ประยุทธ์จันทร์โอชาพังเลยนะฮะ พังทันทีเลยนะฮะแต่ถ้าสถาบันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ยังรองรับประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเข้าใจผิดต่อสถาบันจะเกิดขึ้นทั่วประเทศ เพราะความทุกข์ยากลำบากจะเกิดขึ้นกับประชาชน เมื่อนั้นแหละครับ ภาพที่ออกมาก็คือนะครับประชาชนถูกกระทำ อย่าลืมว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในสถานะพ่อ ของแผ่นดิน การที่พ่อจะนิ่งเฉยหรือเห็นด้วยกับโจรมาปล้นบ้านเนี่ยผมไม่เห็นด้วยครับแล้วก็ไม่มีพ่อคนไหนทำกันอย่างนั้น แล้วก็ไม่มีการทำอย่างนั้นเด็ดขาดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ <coughs> ผมจึงเชื่อมั่นว่า ผมจับเอานะครับพระราชกรณียกิจที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเนี่ย ไปยังท้องถิ่นต่างๆ ไปนะครับพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อช่วยเหลือประชาชน นะครับพยายามจะนำเสนอทฤษฎีนะครับที่เป็นพันๆโครงการนะครับโครงการตามพระราชดำริเยอะแยะมากมาย ที่พระองค์นำเสนอเนี่ยให้กับประชาชนเพื่อแบ่งเบาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน แต่การที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้ามายึดอำนาจทีเดียวเนี่ยครับประเทศชาติเสียหายเงินนับล้าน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 บาท มันก็นะครับมันก็ไม่คุ้มกันครับ สถาบันพระมหากษัตริย์จะยอมให้นะครับประยุทธ์จันทร์โอชาปล้นบ้านปล้นเมืองเหรอทั้งทั้งที่ที่พระองค์เนี่ยนะครับพยายามที่จะช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์ พยายามที่จะช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์นะ แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นไปได้เหรอครับที่พระองค์เนี่ยจะปล่อย นะครับพระองค์เนี่ยจะปล่อยให้โจรเนี่ยมาปล้นแล้วเกิดความเสียหายต่อประเทศชาตินับล้านล้านล้านบาท เท่ากับว่าไอ้ทฤษฎีที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่าเห็นด้วย สมมุติว่ารับรอง เท่ากับว่าทฤษฎีที่เห็นด้วยนั้นคือไม่ใช่ มันแลกกันไม่คุ้มฮะ การที่สถาบันพระมหากษัตริย์เพียรพยายามที่จะทำโครงการตามพระราชดำริต่างๆเป็นพันๆโครงการเนี่ย เท่ากับว่าพันๆโครงการเนี่ยนะครับที่ใช้เงินไปนับหมื่นล้านเนี่ยนับแสนล้านเนี่ย ภายในวันเดียวภายในทีเดียวฮะ ภายในปีเดียวเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐประหารเนี่ย ทำลายเศรษฐกิจของประเทศชาติอย่างย่อยยับ สิ่งที่กระทบอย่างมากต่อประชาชนก็คือเศรษฐกิจล่ม สภาวะบ้านเมืองเดินออกไม่ได้ แล้วไอ้ที่สำคัญที่สุดนะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากให้อยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์และสำนักพระราชวังเนี่ยนะครับได้มองนิดหนึ่งครับเกิดตรงนี้ จำเป็นจะต้องมองฮะ เพราะผมเป็นคนไทย ผมก็ต้องพูดฮะอันไหนไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องพูดฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครับการที่โจรปล้นชาติอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะฮะไม่สามารถเปิดบัญชีทรัพย์สินนะครับไม่สามารถแถลงบัญชีทรัพย์สินของตัวเองได้ว่ามีทรัพย์สินเงินทองอยู่เท่าไหร่ในการทำรัฐประหารนะ ก็เท่ากับว่ารู้เห็นเป็นใจกับโจรฮะ ปกปิดความลับให้โจรแล้วรองรับโจรที่ปล้นชาติ คนอื่นต้องเปิดเผยแต่โจรไม่ต้องเปิดเผย อันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เสียหายนะฮะ ก็เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันฮะ เพราะหลายประเทศหรือว่าคนไทยในชาติก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเห็นด้วย กับเรื่องอย่างนี้กับเรื่องการปล้นชาติของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยดูฮะโครงการต่างๆที่ทำออกมานี่เงินทั้งนั้นฮะ ได้ส่วนแบ่งทั้งนั้นฮะ ประชาชนในชาติก็ได้รับความลำบากนะครับจากการรัฐประหารเนี่ย ไม่ว่าการท่องเที่ยวไม่ว่าอะไรเนี่ยต่างทุกข์ระทมกันทั้งประเทศเลยฮะ แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่เฉยได้เหรอฮะ ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เฉยสถาบันพระมหากษัตริย์เสียหาย เสียหายครับ แต่ผมเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับ ไม่น่าจะอยู่ ไม่ได้อยู่ข้างหลังประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาแอบอ้าง เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเท่าที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่าจะโครงการตามพระราชดำริ นะครับไม่ว่าจะที่พระองค์พยายามเหน็ดเหนื่อย นะครับ จน จนพระเสโทหรือจนนะครับที่พระองค์ เหนื่อย อย่างมาก ที่ทำงานให้ชาติให้แผ่นดินเนี่ยทำงานในฐานะพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับไปช่วยเหลือประชาชน มันพังไปเลยนะฮะ จากการปฏิวัติครั้งนี้ ภาพทุกภาพที่มีอยู่เนี่ย มันจะเสียหายไปเลยฮะ ในการรับรองประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ เสียหายไปเลยนะครับที่แบบพยายามเนี่ยเงินนับล้านล้านบาทสูญหายไป ประชาชนเนี่ยนะกว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นที่ทุรกันดารต่างๆได้เนี่ย ต้องใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่ ต้องเอางบประมาณไปเท่าไหร่แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาถลุงวันเดียวจบเลย ประเทศล่มสลาย แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์จะไปเห็นด้วยได้ไง สถาบันพระมหากษัตริย์จะไปเห็นด้วยไม่ได้เด็ดขาด สำนักพระราชวังเนี่ยควรจะต้องตื่นตัว องคมนตรีวันนี้เนี่ยครับหงอยเป็นหมาเหงาฮะ ใบกินกันหมด ไอ้นี่ที่สำคัญที่สุดครับใครผิด ประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ที่ทางเลือกครับ ว่าสถาบันองคมนตรีเนี่ย นะครับที่เป็นที่ปรึกษาพระมหากษัตริย์เนี่ยจะนำเสนอไหม ว่าผลร้ายมันเกิดขึ้นยังไงถ้าวันนี้ยิ่งปล่อยสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งเสียนะฮะ เพราะวันนี้เนี่ยโลกมันได้พัฒนาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะประยุทธ์จันทร์โอชาทำชาติเสียหายก็ชาติเสียหายตาม สมมุติว่ามีการรองรับ นะครับอันนี้สมมุตินะครับสมมุติว่ามีการรองรับ ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเนี่ยนะครับกรณีของ นักท่องเที่ยวอังกฤษที่เสียชีวิตเนี่ย สองรายเนี่ย ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์รองรับนั่นสถาบันพระมหากษัตริย์เสียตามประยุทธ์จันทร์โอชาไปเลยนะครับ เท่ากับว่าเห็นชอบกับประยุทธ์จันทร์โอชา เห็นด้วยกับความคิดของประยุทธ์จันทร์โอชา และที่สำคัญไปมากกว่านั้นฮะเรื่องของการที่ไปขายที่ดาวอังคารเนี่ย ที่เขาล้อกันทั้งประเทศเนี่ยล้อกันทั่วโลกเนี่ยครับคือเอายางไปขายที่ที่ต่างที่ดาวอังคารเนี่ยนะฮะ นี่ก็สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เสียหายตามนะครับเพราะได้รองรับประยุทธ์จันทร์โอชา คนจะมองไงครับ การันตี เอาประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์การันตีแล้วว่ารองรับสถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายเลย เสียหายทันทีด้วยครับไม่ใช่ไม่เสียหาย เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะ ประชาชนจะมองไงอ้าว จู่ๆเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไง นั่นแหละครับวันนี้เนี่ยมันคือการกอบกู้บ้านเมืองพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นที่ทุรกันดาร พระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ก็เสด็จ ช่วยเหลือประชาชน แต่วันนี้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาทำวันเดียวประเทศไทยพังทุกสิ่งทุกอย่างที่ นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เพียรพยายามมาตลอด องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรง ทำงานหนักนะครับขอใช้ภาษาสามัญชนแล้วกันครับ ทรงทำงานหนักมาตลอดหกสิบปีในการครองราชย์ เสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นที่ทุรกันดารต่างๆแต่วันนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกลบเลือนไปในภายในวันเดียวคือคือวันรัฐประหาร ถูกนะครับลบไปอย่างเดียวก็คือเรื่องของ การ โปรดเกล้าลงพระปรมาภิไธยยอมรับ เสียหายหมดเลยครับ สถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายหมดเลย ผมจึงไม่เชื่อไงครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่เบื้องหลัง ประยุทธ์จันทร์โอชาและรองรับประยุทธ์จันทร์โอชาผมมองว่านะครับการโปรดเกล้าลงพระปรมาภิไธย นะครับแล้วก็นะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็นสิ่งที่ประยุทธ์ทำเป็นสิ่งที่อามาตย์ทำ แต่ถ้าวันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ จัดรอดสำนักพระราชวังจัดรอด นะครับเพื่อไม่ให้ถูกมองในแง่เสียหายไปมากกว่านี้ จะต้องเร่งออกมาแถลงการ ขอสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องขอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเองเพราะใครยกเลิกไม่ได้ สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมาขอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเองต้องประกาศยกเลิกเอง มีพระราชนะครับมีพระราชโองการโปรดเกล้ามาว่าขอ ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองขอยกเลิกการโปรดเกล้าและการลงพระปรมาภิไธยชั่วคราว เพื่อไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไปแปดเปื้อนกับคณะคสช.เพราะคณะคสช.ก็คือการก่อกบฏ เท่ากับว่าไปรองรับการก่อกบฏนะทำให้ประเทศไทยคนไทยได้รับความเดือดร้อน วันนี้เนี่ยภาพ feedback เนี่ยมันจะสะท้อนถึงความเสียหายไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์จะได้ทำณขณะนี้นะครับเร็วที่สุดแล้วก็ได้ผลมากที่สุดนะฮะ คือต้องประกาศ ประกาศนะครับการยกเลิกอย่างที่ผมบอกสามอย่างก็คือยกเลิกกฎหมายขอยกเลิกนะมีพระราชโองการโปรดเกล้าขอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองขอยกเลิก จารีตประเพณีการโปรดเกล้าและการลงพระปรมาภิไธยจนกว่าประเทศไทยจะได้เป็นประชาธิปไตยถ้าทำอย่างนี้นะฮะ ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ทำสามอย่างเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่ในใจประชาชนนะ แล้วจะเกิดความศรัทธาต่อประชาชนทั้งหมดนะ แล้วประชาชนคนไทยเนี่ยครับจะลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็จะได้ใจได้ใจประชาชนทั้งประเทศได้ใจชาวต่างประเทศทั้งหมด ต้องทำแบบนี้ครับถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยฮะมีแต่เสียหายทั้งนั้นนะ ที่ผมพูดเนี่ยด้วยความปรารถนาดี นะครับกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะวันนี้ประชาชนไม่รู้เรื่อง ประชาชนไม่รู้เรื่องประชาชนยังคิดว่าวันนี้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแอบอ้างสถาบัน เพราะในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ล่อนหนังสือนะครับที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ลงพระปรมาภิไธยโดยไม่มีลายเซ็นมีแต่ตาคุดอย่างเดียวแต่ไม่มีตาประทับ ไม่มีตาประทับนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์แก้ไขได้สถาบันพระมหากษัตริย์แก้ไขได้ครับแก้ไขโดยเรื่องนี้จริงทำเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าไม่ทำ